คอกเดียวกันนี่เบิดได้หลายนี่ทายผมด้วย
ของเจ้าบ่ห้อย
จ้า
ไอ้เพิ่งเห็นหน้าเท่าแรกมาแต่ไสเนาะครับเนาะห้อยจากไสเนาะ
มาน้ำพอแหละจ้าบ้านหนองเว้ง
โอ้พ่อแอด
จ้าพ่อแอด
นึกว่ามันของไผ
ลงให้แน่
มาได้แท้พูน
เจ้ามาซื้อให้แน่
เจ้าของเพิ่นตัวจริงเพิ่นนั่งอยู่กระท่อมพ่อแอดครับพี่น้องนึกว่ามันในห้อยหน้าไม้ทั้งไหน
หลายตัว
ครับ
มาน้ำเหล้า
อ่ะคมลูกตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
33จ้ะ
33
จ้าต่อรองได้
ยังต่อได้อีก
โคมละ33หมดเลยจ้ะนี่
ซ้ำกันเบิด
จ้า
ตัวนี้โคมนี่ลูกตัวผู้แม่สูงครับ145ขึ้นแม่นี่เครื่องดำ
อันนั้นก็ลูกแม่จ้ะ
แม่ท้องว่างบ่ครับโคมนี่
จ้า
น่าจะประมาณลูกที่สามมั้งครับตัวนี้
ประมาณนั้นล่ะ
ครับ33เนาะต่อได้ลูกตัวผู้ตัวผู้นี่สิประมาณ6 เดือนพี่น้องนี่เอา
ประมาณนี้ล่ะ
ครับ33คู่ได้ต่อได้ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
จ้า
แม่
ขาถอนรับประกันนะว่า
ครับ อ่ะโคมลูกตัวแม่ครับนี่เนาะ
จ้ะ
แม่ลูกเพิ่น
แม่น
ลูกตัวแม่ครับ แม่ติดด่างครับตัวนี้
แต่ว่าลูกงาม
ครับลูกเบิ้งอยู่นี่อ่ะมีด่างจักหน่อยครับ อยู่ท้องอยู่คอลูกตัวแม่ก็สิสูสีครับลูกตัวผู้วังหันครับเป็นสิประมาณ6-7 เดือนนี่แหละ
จ้ะ
แม่ก็สูง140กว่า เท่าไหร่ก็ครับคมนี่
เท่ากันละจ้ะ
33
จ้ะ
เอาลูกตัวแม่คือเปิดซ้ำกัน
ซ้ำกันเด้อ
ซ้ำกัน
สูสีกันเด้อ
เอามักลูกตัวผู้หรือตัวแม่ก็มาคุยเอาครับ แม่ก็ท้องว่างเนาะครับเนาะ
อันนั้นก็โคมหนึ่งก็คือกันลูกเถิก
โคมนั่นลูกผู้โอ้ลูกตัวใหญ่แล้วพี่น้องทั้งนั้น
ลูกตัวใหญ่แล้ว
ครับ น่าจะลูกแรกครับตัวนั้น
จ้ะลูกแรก
ครับแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ140ครับบวกลบอ๋อลูกใหญ่ครับ ลูกตัวผู้ใหญ่เติบแล้วสิประมาณ7-8 เดือนบ่ขาดครับผู้ทั้งนั้นเท่า33ซ้ำกัน
จ้ะ
โคมที่สามครับลูกตัวผู้ลูกแรก นี่เอา
ตัวดำๆก็แม่
เบิ่งกันนะเอาแม่สูงอยู่ประมาณ135ครับโคมนี่เครื่องดำแล้วก็โคมเลยครับโคมนี่บ่
แม่น
ฮะ
มันจ้ะนี่ลูกใหญ่
โคมแม่มุมลูกตัวผู้แม่สูง145ขึ้นคือกัน น่าจะประมาณลูกที่สามที่สี่ตัวนี้ครับซ้ำกันเพิ่นเปิดไว้33พี่น้องโคมที่สี่แม่สูงครับ
มาเอาไปนี่จะรถให้อยู่มา
แตกแซวครับเตรียมรถหกล้อเจ้านี่ มีเบอร์โทรมาให้ฝากไว้นะครับผม
มีอยู่จ้ะ093
093
325
325
3822จ้ะ
3822
นายห้อยแอด
ห้อยแอดบ้านหนองแวง
จ้าบ้านหนองแวงน้อยตำบลมะเหล่า
ครับผมเอาขอบคุณครับห้อย
จ้า
ครับผมอ่ะโอ้หัวใหญ่มาแต่ทางไหนมันลอยหลัง <laughs> ได้กันแล้วบ่พ่อโอ้หลายไปไหนแล้วครับนี่ฮะ44ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ครับแม่ม่านบ่ครับนี่
แม่มัน
แม่กับม่านจักเดือน
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนเนาะ เฮาสิเอาไปเลี้ยงบ่พ่อหรือสิเอาไป
เอาไปจำได้เก้าละ
เอาไปจำนาย
โอ้ มีผู้ปล่อยกะ มีผู้อยากได้ก็ปล่อย
ได้กับปล่อย
ครับ
จับเข้าเพิ่นเบิ่งด้วยสัมภาษณ์ยกเพิ่นใจ
มัน4 เดือน สมหยังมาครับในท้องเพิ่น สมโตบ่สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดครับ
สมหลอดมีใบมีหลอดบ่พ่อ
มีใบมีหลอด
สมหยังเนาะ ตื่นตลาดพี่น้องตื่นสนามตื่นคน ลูกตัวผู้ครับหนาตึบ แม่นี่ ใหญ่เลิกครับ สูงก็สิประมาณ140กว่าพี่น้องนี่145ประกันท้องบ่ครับคมนี่
ครับ
ประกัน 2ได้3ครับโอ้ลูกนี่พี่น้องเอ้ย ลูกหนาตึบแดงดี44นาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดต่อได้ มีเบอร์โทรป่ะครับฝากไว้นะ
062
062
135
135
1354
1354
ครับ
ห้อยหยังฮะพ่อหยัง
พ่อไม่ครับ
พ่อไม่ทั้งใดบ้านเฮา
คนสูง
โพนสูงไอ้สว่างนี่บ่
คนสูงบ้านดุงครับ
โอ้มาทางบ้านดุง
ครับ
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับผม ไอ้มีใบมีหลอดเพิ่นอยู่แม่นบ่แม่นี่
ครับ
เอาพี่น้องยังโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสมหยังไว้ครับพี่น้อง น่าจะลูกที่สองครับในท้อง นี่ลูกตัวผู้เพิ่นลูกแรกครับตัวนี้ ท้ายบางไงครับมันกระตูนไง โอ้หนาแดงครับ
ลูกของพริกแดงย่างดีเลยตัวนี้
อ๋อลูกพี่แดงบ่นี่ อ๋อฝากพี่น้องไว้ครับสอบถามเบิ่ง คักบ่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ยอดครับ เอาเต็มสนามแน่นนี่หลีพี่น้องแน่นตึก โอ้ นัดนี้รู้สึกว่าสิเป็น ประวัติศาสตร์อีกแล้วพี่น้อง ถึงงัวถึงคนถึง รถครับโอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง
ประจำเลย
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนามโคกเจริญครับพี่น้อง มาจากไหนเนาะบัดนี้เนาะหลวงพ่อนี่เนาะ ถูกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องสองมื้อครับต่อสัปดาห์ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่14ครับ ตุลาคม2566ครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปรอเบิ่งครับพี่น้อง มีพี่น้องเม่นมาให้ผม หา เบิ่ง ชาเล่ แม่ลูก แล้วก็เบิ่งงัวเนื้อ เบิ่งพอพันธุ์นะครับนะที่พี่น้องเม่นเข้ามาเอาเดี๋ยวผมสิ หาเบิ่งให้ครับพี่น้องมื้อนี้สิมีบ่ เห็นแล้วพี่น้องชาเล่แม่ลูกครับ ของห้อยได้เนาะชาเล่นี่เนาะ เจ้าของอยู่บ่เนาะ ผมว่าอยู่ดิเอ้า ลูกตัวแม่ยังครับตัวนี้แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวผม เฮ็ดจังไดเนาะเอาเดี๋ยวมารอใหม่ครับ ชาเล่แม่ลูกครับ เอาเบิ่งอีกกันนะ ชาเล่โคมนี่
ราคาหมื่น
พี่น้องแตกแซวครับมื้อนี้บ่จักลูกจักหลาน พอดีเด็กน้อยปิดเทอมครับได้ มาเลาะน้ำพ่อน้ำแม่น้ำตาน้ำยายครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ใส่ของเจ้าตัวใด
นี่แม่ลูก
แม่ลูก ลูกสมหยังมาล่ะครับขึ้นคอดัง
มันก็สิมันลูกบักซี่ไว้ล่ะคือมันดังไหม
บักสีลาย <laughs> ลูกสีลาย
ลูกซี่ไล่ เนี่ย ไอ้ตะพองลงมาเนี่ย
ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ลูกแม่สีแดง
ครับไอ้
แม่มันเหลืองมั่น7 เดือน
ลูกที่ไหนครับตัวนี้ลูกที่สองบอหรือลูกที่สามตัวนี้
ประมาณที่สองละ
ลูกที่สอง
ยายเด้อก็แม่แดงลูกเหลืองอยู่หั่น
<laughs>
เขาเบิ่งเขาก็ฮู้จัก
เนี่ย
หมอเจ้าอะไรมาข่อยสิว่า
ลูกตัวเมียเครื่องดำ อ๋อติดดัง โอ้ดังน้ำแม่เพิ่นพี่น้องคอแม่เพิ่นดังบ่ได้แท้
แม่ดังเนี่ย
ครับแดงได้พอแต่ว่าดังได้แม่เครื่องดำสูงสิประมาณ130กว่าครับตัวนี้
ไปห้องเพลงดูเสาหา
ไอ้ แม่มันล่ะบัดนี้
ม่าน7 เดือน
7 เดือนประกันบ่ ประกันท้องบ่
เว้ย
ถ้า7 เดือน
คุยราคาถือกันกับประกันให้
เอามาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าอยากให้ประกันก็มาคุยกันเบิ่งเรื่องราคาหรือว่าเรื่องการตรวจครับ7 เดือนจกเข้าไปมัน กัดมือแล้วพี่น้อง
นี่ยังเอา
ครับ ลูกโตแม่มัน7 เดือนสมโต เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้40,000
40,000
ต่อรองได้ ครับ
อ่ะมีคมเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
098
098
920
920
5529
5529
ชื่อได้พันนี้
ห้อยพันเนาะครับเนาะ
ห้อยพันน้องบัวแดง
สว่างแดนดิน
น้องยังชิ้น
บ้านน้องย่างสิ้นสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม
ครับครับ
ครับครับอ่ะ เฉลี่ยของเจ้าบ่พ่อ
แม่น
คมเท่าไหร่แล้วครับนะคมมันลูกตัวแม่
ห้อง30,000
30,000
แม่น
ลูกตัวแม่ครับลูกที่ใดล่ะพ่อนะ
ลูกตัวแม่ ฮะ
ลูกมันลูกที่ใดวะ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามเนาะ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณเกือบ140อยู่พี่น้อง 30,000ว่าติพ่อคมนี่
30,000ห้อง
ครับห้องต่อได้เนาะ
ต่อได้
ไอ้ แม่นางเด้พ่อ
ห้อง28
ห้องสักแปด ต่อได้บ่พ่อแม่นาง
ต่อได้
ไอ้ทับสมไปพ่อแม่นี่
สมแล้ว
สมแล้ว มานแล้วจักเดือนพ่อมาน
มัน5 เดือนเลยเด้
5 เดือน ประกันท้องให้บ่พ่อ
กันท้อง
ประกันท้อง
ตรวจผ่านมาแล้ว
ตรวจแล้วเรียบร้อยเขาสมหยังไว้พ่อในท้องเพิ่น
สมเด้เพื่อน
แม่เล่สมเล่เนาะพ่อเนาะสมโตหรือสมหลอด
หลอด
สมหลอดประกันท้องไม่ไหวไม่หลอดเนาะพ่อเนาะ
มีใบมีหลอดพร้อม
เปิด28ต่อได้อ่ะแม่นางนี่ เพิ่นประกันท้องให้เราเด้อพี่น้อง สมหลอดบ่ที่พ่อ มีใบมีหลอดอยู่เอาพี่น้องก็จังมาขอเบิ่งน้ำพ่อเด้อเพิ่นสมพ่อหยังไว้ แล้วก็ลูกตัวแม่นี่เพิ่นเปิดไว้ 30,000ครับนี่ แม่ท้องว่างบ่พ่อนี่ ท้องว่างครับอ่ะสูงประมาณ140บวกอยู่ดอกท้ายนี่ ลูกตัวแม่ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
น้ำลูกคนแล้ว
ใส่ละลูก
ยืนอยู่
เฮ้ผู้ใด
กำนันน่ะแม่นหมดล่ะฮะ
พ่อหยังครับ
พอบุญมา
พ่อบุญมาเนาะ บ้านคำบอนครับทั้งสว่างแดนดิน
088
088
509
509
4388
4388ห้อย
หอยหุ่งไว้ซั่น
ห้อยหุงทั้งกันบ้านคำบอนว่าติพ่อใหญ่เพิ่นว่า
แม่นแม่น
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆห้อยอ่ะสอบถามเพิ่มเติมเอาเด้อพี่น้องสนใจ ชาเล่พี่น้องให้ผมหาชาเล่ครับมื้อวานนี่ผมก็เลยหาเบิ่งให้ เอาเบิ่งชาเล่อีกคมหนึงครับ ห้อยนเรศเนาะครับเนาะ
นาเรศครับผมนาเรศ
อ่ะ จัดชาเล่ลูก ตัวแม่ครับ ลูกที่ไหนล่ะครับ ลูกแรกหรือลูกสองเนาะนี่เนาะ
บ่แม่นลูกมันนะครับ
บ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
โอ้ยผมว่าแม่ลูกเอ้าแม่นางเนาะครับเนาะ
ครับ
นางน้อยครับสูงเท่าใดครับได้วัดก่อนบ่ตัวนี้
บ่ได้วัดครับ
สิประมาณ127 28เนาะพี่น้อง ชาเล่ครับ สอไซครับเพียงเก่าเปิดเท่าไดครับนางน้อย
เปิดไม่ร้องไห้นี่ไม่ร้อง เศร้าเอ็ด
ซอยเอ็ดเนาะครับเนาะคุยได้บ่ต่อได้บ่
ได้ครับต่อได้ครับ
ฮะ คุยได้ต่อได้ครับเอา มีรถส่งให้เรียบร้อย แล้วก็ แม่ม่านบ่ครับตัวนี้
บ่ครับ งัวทองเป่า
เป็น
อีก3-4มือผสมได้ มันขึ้นมันละ
เป็นแม่แยกลูกบ่ครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะในท้องแยกลูกไปแล้วตัวหนึ่งได้ลูกตัวหนึ่งหางเกือบตกดินครับ สูงก็สิประมาณ137 38ครับแม่นี่ แม่เล่ อีกจังมือครับได้สิได้สมตัวนี้
อีกจัก 3-4มือก็ได้สมครับ
รอบบางหันเพิ่นขึ้นผ่านมาแล้วเนาะ
ครับบ่สมเมื่อกี้นี่มันยังบ่
ครับ พี่น้องเอาไปก็3-4มือเนาะครับเนาะ
ครับ
สังเกตสัตว์ซ้อมเอา นายห้อยเพิ่น สุดยอดครับบอกฮอดมือซ้อมมือ สังเกต ลูกต่อไปนี่คือลูกที่สอง
ครับ
ครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่แยกลูกตัวนี้
เบอร์นี้31ต่อรองเลยครับพร้อมส่ง
30 31 คุยได้
ครับ
แล้วก็แม่นางน้อยเท่าไหร่ก็เฮ้อ สาวเท่าไหร่ก็
21
21เนาะ
ครับต่อรองได้พร้อมส่ง
ครับ ถ้ายกไปสองตัวนี่ลดได้หลาย
รถได้หลายครับ
ครับ อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
061
061
33
33
09
09
333
333
ครับผม
หอยนะเลดเนาะ
นาเลศครับผม
ทั้งไอ้บ้านอยู่ไสก่อนเฮ้
นิคมน้ำอูนครับ
นิคมน้ำบูนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆห้อย
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะฝากห้อยนะเลดไว้ครับพี่น้อง จัดชะเลมาฝากพี่น้องฝากน้องครับมื้อนี้ อ่ะมาแต่มาคุยเอาครับผม เอาเบิ่งกันนะพี่น้อง แดงจึงคืองอยู่ทั้งหน้าผมนี่ โบด จัดจัดเข้มเข้มครับคมนี่ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ ลูกตัวผู้ แดงจึงคืง ลูกได้ยังเดือนละล่ะ
จะอยู่ประมาณ5-6 เดือน
5-6 เดือน ลูกที่สองบ่ตัวนี้
ลูกแรกนี่พ่อ
ลูกแรกบ่
ครับลูกแรก
โอ้ยไปงอยครบโพนอยู่สูงเท่าไหร่ล่ะแม่บัดนี้ แม่สูงเท่าไหร่ล่ะได้วัดบ่
ประมาณเมตร40กว่าอยู่นะครับ
140บวกเนาะอ่ะเพิ่น ขึ้นนั่นง้อยโคนกกไม้อยู่นี่พี่น้องก็เลยเบิ่งความสูงยากจังหน่อย ทับสมแล้วหรือจังใดหรือท้องว่าง ท้องว่างเนาะ ประกันตำนี้ให้ทั้งแม่เพิ่นนี่ทุกอย่าง
ครับแข้งขาดีครับ
ครับประกันแข้งขาสี่โค้งหมดลูก ลูกตัวผู้ เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่43,000ครับ
43กะจังต่อรองเอาเนาะ
ลองได้ครับ
ครับ ต่อรองได้หลายป่ะ
ได้หลายเติบอยู่ครับ
นี่กระซิบบอกกันหน่อยด้วยพี่น้องได้หลายเติบ
ได้อยู่ครับโทรมาถามเบิ่ง
สอบถามกันเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรละ
099
099
468
468
9132ครับผม
9132
วิเชียรครับ
หอยวิเชียรงัวงามทั้งบ้าน
สว่างนี่แหละครับ
พ่อยังซุ่มเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผม
ครับ
ครับอ่ะฝากห้อยเซียนไว้ครับจัดโคมลูกตัวผู้มาสีดีครับโคมนี่
แดง
สวัสดีครับพ่อบุญเย็น
ครับผม
จัดหยังมาฝากพี่น้องเขาครับมื้อนี้
ลูกครับ
โคมลูกตัวแม่ อ๋อลูกตัวเมียครับ สิประมาณ2-3 เดือนนี่แหละพี่น้องนี่
ครับ
แม่โครงสร้างดีครับ สูงใหญ่ สูงก็สิประมาณ145บวก เกือบ150อยู่พี่น้อง150บวกลบ เครื่องดำ แม่ก็สีท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่างครับผม
ครับลูกน้อยๆอยู่นี่พี่น้อง สิประมาณลูกที่สามครับนี่น้อยๆนี่ เปิดเท่าไรละพ่อไอ้
ไปเท่าเก่าครับ
เสาเก้า
ครับประมาณ30ครับ
เสาเก้าต่อได้หลายป่ะพ่อ
ครับต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้อยู่เนาะ
ครับ
นี่บือลึงชัดครับ โครงสร้างดีครับแม่ สาวเก้าคุยได้ต่อได้ อ่ะ มีอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะ
แม่ม่านครับ
แล้วก็ ทั้งนี้ลูกตัวแม่แล้วก็มีแม่ม่านอีกครับพี่น้อง
ครับ
จักเดือนละพ่อม่านตัวนี้
ม่าน4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับ
ท้องแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องแรกครับ
แม่ม่าน4 เดือนท้องแรกใส่หยังมาพ่อตัวนี้
สมโตครับ
สมโต
ครับ
สูงอยู่ประมาณ130นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เปิดเท่าไรพ่อแม่ม่าน
เปิดไว้26ครับ
26
ครับ
เขาประกันท้องให้พ่อแม่นี่
ประกันท้องครับ
อ่ะประกันท้องให้เรียบร้อยพี่น้อง 4 เดือน
ครับ
กะคุยได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
คุยได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะพ่อ
ครับ085
085
696
696
6627
6627
พ่อใหญ่บุญเย็นครับ
พ่อบุญเย็น
บ้านโคกแสงครับ
ทางมานอนเนาะพ่อเนาะ
ทางวานอนครับผม
มีรถส่งทั่วประเทศ
มีรถส่งครับ
เจ้านี่สุดยอดครับพี่น้องครับคุยได้ต่อได้
สนใจก็โทรมาครับผม ครับ
อ่ะขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
อ่ะฝากพ่อบุญเย็นครับ
ครับ
ลูกตัวเมียกับแม่ม่านครับพี่น้อง4 เดือนเพิ่นประกันท้องให้เด้อแม่นี่พี่น้อง ตัวนี้ลูกแรกครับในท้องนี่ เอาไปเลี้ยงอีกดนๆครับงัวลูกแรก เอาเบิ่งแม่ม่านครับผู้ใดหา แม่ม่านอยู่
ม่าน4 เดือนกว่าแล้วเด้อจกตรวจเรียบร้อยแล้วล่ะ
ม่าน4 เดือนกว่าตรวจท้องแล้วเนาะ
ลูกมันขายออกแล้วลูกเก่งอยู่นี่ลูก
ครับ สมยังละพ่อนี่
บักเร
สมใบสมหลอดจ้ะครับ
สมใบสมหลอด
แลมโบ ทีเคอีหยังบ่นี่
บ่ได้เอามาบ่ใบหลอด
ไป
เขาเอาลงไปเฮ็ดงานนำอยู่ระยองว่า
โอ้
ไปงัวติด
ห่วยเอาไปเฮ็ดหยัง
ยักน้ำเพิ่นบ่เอาไว้บ้าน
เงื่อนขายงัว
ครับ
ไปอยู่นำเจ้าของมันหมดแล้วมันฝากมาให้อยู่ว่าซั่น
สงสัยอาจจะติดไปน้ำกระเป๋าเอกสาร ใบหลอดครบ
ครบ
สมใบสมหลอดน้องเพิ่นว่าเจ้า
เอ้ยมันก็อ้ายมันก็เห็น
เจ้าแลมโบ้ว่าซั่นพี่น้องอ่ะผมก็บ่แน่ใจครับว่าเป็นพ่อใดพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามอีกเทื่อนึง
สอบถามอีกเทื่อนึง
สมใบสมหลอดลูก
ใบมันมาให้
ลูกที่สองบ่ครับตัวนี้
ที่สอง
ลูกที่สองแล้วครับเนาะแต่ว่าเขาจากยาวจักหน่อยครับเป็นทรงนี่ครับทรงเขาเพิ่น
ส่งเขาคน
สูงประมาณ140กว่าได้วัดเบิ่งบ่ปอสูงเท่าใด
ถือว่าบวกอยู่บ่แล้วบวกอยู่
145บวกเนาะครับเนาะแม่ม่านประกันท้องครับสมใบสมหลอดเปิดเท่าใดพ่อพวน
42,000
42 ผู้ใดเนาะพ่อเนาะ
เออ เออคุย
ก็จังมาต่อเอาครับพี่น้องแม่ม่านประกันท้องเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักหาแม่ม่านเขาเลี้ยงครับเกี่ยวเขาดอออกแล้วนี่
ประกันม่านประกันม่าน
ประกันท้องประกันตำนี้ทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ4 เดือน
ตัวนี้ถ้าคนมันอยู่ใกล้จะไป
ครับแล้วก็ด้านซ้ายผมพี่น้องอ่ะแม่นางเนาะพ่อเนาะ
แม่นางแม่นางท้อง2 เดือนเลยได้แม่นี่เด้อ
แม่ม่านท้อง2 เดือนสายหูจักหน่อยครับแม่นี่
หูจังหน่อย
ครับสูงก็สิประมาณ140อยู่พี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ2 เดือนสมยังพ่อตัวนี้
ตัว
สมโตเนาะลูกแรกครับ
ลูกแรก
อ่ะโบดเข้มๆครับตัวนี้
แรกมันแรก
มันแรกมันลูกแรก
มันแรกมันแรก
มันแรก
มานแรกบ่ทันตรวจนะพ่อเนาะ
บ่บ่
อ่ะ2 เดือนก็มาคุยกันเบิ่งครับ
25,000
เสาหา
เศร้าหา
มองเอาหรือมองต่อพ่อนี่
มองต่อมองต่อ
ต่อได้อีกอยู่
โอเค
โอ้แม่มันเสาหาพี่น้องยังต่อได้อีกอยู่
ขายไปตามเนื้อพามันละ
ครับ โอ้ยตะกี้ผมซื้อแม่นางประมาณบ่เหมือนซ้ำแต่ตะกี้ก็26ครับซ้ำนี่อันนี้มันเรียบร้อยแล้วเสาหายังต่อได้อีกอยู่
หลายเด้
ครับอ๋อ
ปรากฏไว้
เครื่องดำพี่น้อง
ที่บ้าน
อ่ะเบิ่งแม่มันเอ้ยแม่นางอีกบ่พ่อนี่หรือ
นั่งนี่แม่นั่งนี่แม่นั่ง
ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวว่าท่านลนนี่
โอ้ลำตัวยาวอาลาดครับตัวนี้พี่น้อง
เงาตัวนี้
สูงก็สิประมาณ140อยู่พี่น้อง สีดีลำตัวยาวดีครับตัวนี้บ่ทันทับมันสมแล้วพ่อเนาะตัวนี้อ่ะนางน้อย บือลึงชัดเท่าไรพ่อตัวที่สาม
28,500
28,500แผ่นหลังดีครับพี่น้องแผ่นหลังเปียเลียดตัวนี้แล้วก็28,500แล้วก็ตัวที่สี่
ตัวนี้ก็28,500คือกัน
28,500คือกัน
ตัวนี้มากตัวนี้เรียกเอา
ราคาเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ได้ใหญ่ได้เลิกครับตัวนี้ แต่ว่าหันสี ต่ำกว่าตัวนี้อยู่จังหน่อย สูงก็สิประมาณ138เกือบ140อยู่พี่น้อง ผู้ใดมักเลิกๆหนาๆครับตัวนี้28วัตีตัวนี้
เออชอบ8,500คือกัน
ครับเครื่องดำบ่ครับตัวนี้
เออดำดำดำ
อ่ะเครื่องดำเนาะ นี่ติดโบสให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> จังว่าผมยันอยู่ ครับ28เนาะ
ชอบแปด
ประกันตำนี้ให้คือกัน
เอาแม่ลูกมัน
เอาละกา ใส่ละแม่เพิ่น ไปหาแม่ดูลูกตัวแม่นะครับเนาะ โคมลูกตัวเมีย
ลูกแม่แม่ลูกเอา
ลูกแรกหรือลูกสองพ่อตัวนี้
ลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวเมียครับแม่ ลูกนี่สูงอยู่ประมาณ110ครับ ลูกตัวเมีย แม่นี่สูง140กว่า แม่เครื่องอม แม่ท้องว่างนะพ่อเนาะคมนี่
ว่างว่าง
ท้องว่างเอาพี่น้องไปสมไปซ้อมเอาโครงสร้างดีสีใช้ได้ครับ คมลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ครับ
42,000
42อ่ะก็คุยได้คือต่อได้คือกัน
ก็ได้
อ่ะเบอร์เราไปพ่อ
เมื่อไหร่
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
065
065
016
016
3328
3328
ครับผม
พอพวนนะครับเนาะสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม
ครับผม ครับครับสนใจ
ครับผมอ่ะ นี่พี่น้องมาบอกมาคุย ต่อรองชมงัวนำพอพวนกับให้เพิ่นคุยกันพี่น้อง เอา เบิ่งห้อยออดครับมื้อนี้จัดหยังมาฝากพี่น้อง
ราคาเกษตรกร
แม่
ขวัญใจเกษตรกรห้อยอ่อนคุ้มส
<laughs> มีลีลาด้วยห้อยออดคู่มือนี่พี่น้องเป็นมวยได้คู่มือนี่ แม่เผือกนะครับเนาะ
แม่ อันด่างครับกล้วยด่าง
เป็นยังไงครับสถานะตอนนี้
สถานะใกล้สิคลอดครับ
มันใกล้คลอด
แม่นครับพฤศจิกานี่ได้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นจูงมาสมกล้วยผม
พฤศจิกาเดือนหน้าเนาะ
ครับผม
เอาพอดีเกี่ยวเขา
พอดีเกี่ยวเขาครับ
ครับรุ่นตัวผู้ตัวแม่ครับลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สาม สูงเท่าไรครับในวัดบ่
ประมาณ 130ครับ
130เปิดเท่าไรครับ
เปิดไว้เศร้าเก่าครับ
แม่มัน เสาเก้าเนาะ
ครับผม
ไอ้สมพอเผือกหรือพอดำตัวนี้
พ่อเผือกครับ
พอเผือกเนาะ
ครับผม
อ่ะแม่เผือกใส่เผือกประกันท้อง
ประกันท้องครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เท่าไรก็ล่ะเปิด
เศร้าเก่าครับ
เสาเก้า
ฟังบ่ผิดราคาเกษตรกร
ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับหลังไม่ต่อได้ครับ
นี่ยังต่อได้อีกพี่น้อง
แต่ขอเป็น FC อันนั้นเด้อคันราคาเกษตรกรนี่อัน
ทางใกล้
ทางไกลนี่มัน อยากได้อยู่แล้วก็ว่า
ครับ โอ้เลิก
คันไผอันมักอนุรักษ์ มันเป็นกล้วยดังกล้วยเดิมกล้วยโบราณเนาะกล้วยส่ง
ครับ ครับไว้บ้านๆเฮาครับพี่น้องสายเผือก
สายอนุรักษ์กับพ่อนั่นอยู่ ครับซื้อหนึ่งหันสิได้สองไว้นี่แหละ
ครับรุ่นตัวผู้ตัวแม่
ประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
รุ่นตัวผู้ตัวแม่ครับตัวนี้
ครับ เปิดตัวนี้ละ
เอาแล้วก็
ตัวเดียวเขียนรวดนี่
มีตัวเดียวเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
087
087
004
004
1014
ห้อยออดนะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับจาก
ครับผมอ่ะฝากแม่ม่านห้อยออดไว้ครับ
ขวัญใจเกษตรกรครับ
ครับ เบิ้งห้อยดีเลยครับจัดสุดสามมาสั่น มาฝากพี่น้องเพิ่นว่า แม่ลูกกันเบิดบ่ครับเรื่องใด
แม่ครับแม่ลูกกันเบิดแม่ทั้งสามตัว
สามแม่โอ้ มาคักแต่สุดนี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกที่สอง
ลูกสอง
ครับ
แม่อย่าว่ามานเด้อ
แม่ยังครับยัง
ท้องว่างเนาะ
คุยกันท้องว่าง
ครับ คันแม่มานนี่ซุปเปอร์โบนัสครับชุดนี้แต่นี่ผมก็ว่าคักละสามแม่ โอ้ให้ลูกตัวแม่ทั้งเบิด แม่เพิ่นสูงเท่าไรครับได้วัดบ่
สูงเกือบ140อยู่หรอครับ
135บวกเอ้า
แม่นครับ
ตีเอาไว้ แต่ว่าทั้งเลิกนี่โอ้ยสุดยอดครับแม่นี่ เอาเบิ่งหางกันนะ หางจับหาง ยาวหางพวงดีครับตัวนี้ท้ายใหญ่ ลูก ตัวแม่ตัวที่สองเพิ่นนี่ ได้ยักเดือนครับตัวนี้
ประมาณ 2 เดือนเลยนะครับ
2 เดือนเนาะ ลูกหางงามครับตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไรครับชุดสาม
75,000ครับ
75,000
ครับผมต่อรองได้
ต่อรองได้หลายป่ะ
ได้ กาสมมาพระควร
<laughs> เอ้ยผมมัน เว้าหยอกค่อยดีเลกเบิ่ง อยากได้เท่าใดก็มาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้75
ครับ
สามหัวใจสามแม่ เบอร์โทรนะครับผม
061
061
086
086
0290
0290
ห้อยดีเลก
ห้อยดีเลก ทางคุณละคำนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับห้อยครับฝากห้อยดีเลกไว้ครับสามแม่สามนางครับ สุดใหญ่ไฟกระพริบครับพี่น้อง ของเจ้าบ่
ลูกเจ้าภูเขาไฟครับ
ลูกเจ้าภูเขาไฟ
ครับตัวดีเอได้เลยครับตัวนี้
สูงเท่าไหร่ครับพ่อนี่
157ครับ
157 3 ปีครึ่ง
ฟันแท้คู่ที่สองกำลังขึ้นครับ
ไอ้ ปกติเป็นควายอยู่คอกเขาบ่หรือยังไงหรือเขาซื้อมา
ซื้อออกมาจากคอกเลยครับ
ซื้อออกมาเนาะ
ตัวดีนี้เลยครับ ตัวดีนี้เลยครับตัวนี้
สูง157ครับเกือบ160พี่น้อง
ครับประมาณครับ
เป็นการเป็นงานเหรอเนาะ
ครับผม
เอาไป
ผสมรับผสมตัวความได้ครับ
ไว้คุ้มฝูงหรือว่าไปรับจ้างเซิงก็ได้พี่น้องนี่
แม่นครับตอนนี้ก็เปิดผสมอยู่ที่มาละ2,000ครับ
โอ้สมโตมาละ2,000
แม่นครับ
ประกันกันจักเทื่อละ
สามเทื่อครับ
สามเทื่อเนาะครับเนาะ
ครับคันใกล้แก้ไปให้สมค่าคอกเลยครับ เขตอำเภอวานอนเขตอำเภอ ไอ้ คำตะกาเจริญศิลป์นี่สินะครับ
คำตะกร้าเจริญศิลป์วานอนสว่างแดนดิน
แม่นครับ
แถวๆนี่ ประมาณ 2,000ครับ
2,000ครับสามเทื่อ
พี่น้องเอ้ย
ขันวิทย์จากหันแล้วขันโมติดแกไปเฮียนเลยครับ
ครับ
ผสมจนติด
เอา
เอาแบบสบายใจเลย
เอาแบบถ้า
เอาแบบจนมากจนขานเสื่องคุณละครับขันแต่ว่าต้องแก้ไปครับ
คือถ้าอยากเอาจนติด สมมุติว่าควายตัวแม่มันมีปัญหาเนาะ
ครับ
คือแกมาหาเฮาอยู่คอกเลย
ครับตัวเดียวหันแต่ว่าผมแกไปหันประกันอยู่3เทื่อครับ
ครับนี่พี่น้อง
นี่ อันนี้เสื่องจนติดนะครับบ่ได้แพงคุ้ยครับวันนี้บ่สิรถเสื่องเลย
จัดให้จนขั้นเนาะท่านว่า โอ้เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเล็บใหญ่ขาใหญ่เอิก
ครับ ครับ นาโนกะโหลกเนี่ยครับรอพร้อมครับคุ้ย
ครับ 3 ปีกว่าปะติ
หน้าเขาก็ 3 ปีครึ่งครับ
ครับ
ครับฟัน นี่ครับเขียวเพิ่นยังอันนี้อยู่ได้เนี่ยเห็นบ่ นี่ครับ
เปิดเท่าไหร่ละ
ราคานี่คุยหลังไม่เลยครับโทรมาลวด
บ่กระซิบไปเนี่ยบ่
10บ่หลายครับ10บ่หลาย
10กว่า
บ่หลาย
10บ่หลาย
บ่กว่าดอก
10นิดๆหลักแสนวันเถอะ
10นิดๆครับ
เอา
เจ้าผู้ผาครับพิกัดนี่อยู่
มาอยู่กับ
อำเภอวานอนครับบ้านนาสมบูรณ์ตำบลธาตุ
บ้านอยู่บ้านนาสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ห้อยหยังซื้อบักละ
ห้อยพงพัดครับ
ห้อยพงพัดเนาะ
ครับผม
ตอนนี้รับจ้าง สมโตพร้อมแล้วก็
ฝากก็ได้ครับฝากอะ
พร้อมเปิดพร้อมปัน
ครับพร้อมปันพร้อมฝาก
พี่น้องอยากได้เอาไปดูแลตัว
งานครับ ครับ
แสน
แสนนิดๆครับ
นิดๆครับเอามาคุยกันเบิ้งอยากได้น้ำเพิ่นไป ทำมาค้าขายต่อก็ได้
งานครับ
ครับเอาเบอร์โทรนี่แหละ
093ครับ
093
301
301
3396ครับ
3396
ครับห้อยพงพัดครับ
หอยพงพัดทั้งบ้าน
ขอกล้วยคำเสียนครับอยู่นี่แหละครับอยู่ตั้งกันมานั่นสมบูรณ์นี่แหละครับ
นาสมบูรณ์ วานอนนิวาสครับผมเอาขอบคุณเลยห้อย
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับจัดลูกภูเขาไฟมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้หมานบ่ครับ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องไหมครับผมมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับพี่น้องสำหรับตลาดโคกเจริญเฮาพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ